Good morning ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูสวนผักซึ่ง มีของเยอะมาก ย้อนแสง และเรา ก็ มาดูกันค่ะ ว่าพัฒนาการการเติบโตของสวนผักน้อยของเรานะคะ เป็นยังไงบ้าง เริ่มแรก กุหลาบ ตอนนี้ออกดอกอยู่ต้นเดียว มีหลายต้นนะคะ นี่ก็คือเด็ดไปบ้างแล้ว ต้นหอม ใช่ไหม และนี่คือผักบุ้ง และนี่คือ ดอกบัว และนี่ทำไมฝักมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันกรอบ แต่ว่ามันออกเยอะมาก คือมันแฟบๆอ่ะ อันนี้คือต้นคะน้าโดนหนอนกิน อย่างอร็ดอร่อย แล้วถั่วฝักยาว มันออกพลูเยอะมาก ทำไมมัน ดูแบบ โปร่งๆอ่ะ เราต้องรีบกินมันหรือเปล่า นี่นะคะ ตอนแรกก็อันนี้เป็นรวมๆปลูกเยอะมาก อันนี้ผักชีลาว นะคะ และนี่ก็ มะเขือเทศน้อย ขึ้นดีมาก แปลว่า ปุ๋ยที่เราผสมอ่ะ เป็นปุ๋ยที่ดี นะคะ นี่ค่ะ จบการรีวิว นี่ต้นกะเพราน้อยของเรา ก็โตกันขึ้นมามากแล้ว จากที่เราปลูก ขึ้นแถวสวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ